أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر بنعمة الله ขอต้อนรับพี่น้องผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการจงอ่านอินชาอัลลอฮ์ครับในช่วงเดือนรอมฎอนพบกันทุกเช้าตีห้าครึ่งถึงหกโมง เพื่อศึกษาทบทวนอัลกุรอานซึ่งเป็นธรรมนูญ ในการดำเนินชีวิตของเรา พี่น้องผู้ชมครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็แจ้งกันนิดนึงนะครับว่า รายการจงอ่านก็อยากจะให้ แฟนรายการเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมในการ สนับสนุนการทำงานของ White Channel นะครับ เป็นการทำงานของสถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีพี่น้องเนี่ยให้การรับชมแล้วก็ได้ศึกษาความรู้จาก หลักการอิสลามจากกิตาบุลลอฮ์จากอัลกุรอานแล้วก็สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากอัลหะดีษคำพูดคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งพี่น้องต่างศาสนิกหลายๆท่านนะครับที่ได้รับชมแล้วเกิดความเข้าใจอัลลอฮ์ฮิดายะห์เตาฟิกให้นะครับเขาก็ได้เข้ารับอิสลามกันหลายคนผ่านมานะครับด้วยการทำงานตรงนี้ซึ่งพี่น้อง พวกเราทุกคนนะครับ พี่น้องผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยได้ร่วมอุปถัมภ์ค้ำชูได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องที่เป็นแฟนรายการจงอ่านนะครับได้ ร่วมบริจาคให้กับ ทาง White Channel นะครับเพื่อที่จะได้ทำงานนี้ ต่อไปนะครับได้อย่างสะดวกนะครับเพราะว่าการทำงานในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแน่นอนครับว่าว่าย่อมที่จะมีการทดสอบ แล้วก็การที่พวกเราร่วมมือกันเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ก็จะทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาช่วยเหลือนะฮะถ้าหากว่าพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ได้รับความรู้แล้วก็ให้ความสนสนใจแล้วก็ช่วยกันดูแลนะครับ พระองค์ก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้สถานีสีขาวแห่งนี้นะครับได้มีความเจริญรุดหน้าแล้วก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มศักยภาพนะครับ แล้วก็นอกจากการบริจาคเนี่ยพี่น้องที่มีซะกาตนะหรือว่าซะกาตนะครับที่แปลว่างอกเงยซะกาตนี่เวลาเวลาเราจ่ายเนี่ยนะครับมันทำให้งอกเงยมันไม่ได้ทำให้ลดลง ในภาพที่เป็นจริงที่เราเห็น ในภาพที่เราเห็นอยู่ในดุนยาเนี่ยเห็นว่าเวลาจ่ายไปแล้วเนี่ยมันลดลงแต่ว่าณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺจะให้มันเพิ่มพูนนะครับเมื่อพี่น้องจ่ายไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺก็จะให้กลับคืนมานะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีถึงจำนวนครบรอบปีเนี่ยนะครับอย่าลังเลในการที่จะจ่ายซะกาตแล้วก็อย่าคิดเป็นอื่นนะครับอย่าคิดว่าเอ๊ะซะกาตของเราเนี่ยเอ่อเอามาบริจาคได้ไหม บางท่านก็อาจจะเอ๊ะเอามาบริจาคได้ไหมจะได้จะได้รับของฮะดียะห์ด้วยนะครับอย่าอย่าอย่ากระนั้นเลยนะครับ พี่น้องครับหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่จะจ่ายซะกาตนะครับแต่ว่า พี่น้องผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะฮะท่านมีโอกาสอัลเลาะห์ให้ท่านแล้วนะครับในการที่ท่านเนี่ยมีความสามารถมีทรัพย์สินถึงจำนวนครบรอบปีเนี่ยนะฮะสามารถที่จะจ่ายซะกาตได้เนี่ยนะครับท่านเป็นผู้โชคดีนะครับมีพี่น้องของเราหลายหลายคนส่วนมากด้วยซ้ำนะครับที่เขาอยากจะทำให้ครบทุกอย่างเขาอยากจะละหมาดให้ครบถือศีลอดให้ครบแล้วก็จ่ายซะกาตให้ครบแล้วก็ไปทำฮัจญ์นะครับเขาละหมาดได้เขาถือศีลอดได้แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะจ่ายซะกาตเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาในชีวิตจนห้าสิบปีเนี่ยนะฮะ ไม่มีโอกาสที่จะจ่ายซะกาตทรัพย์สินเงินทองปศุสัตว์การค้าอะไรต่างๆได้จ่ายเพียงอย่างเดียวคือซะกาตฟิตรอเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสแล้วท่านเป็นผู้โชคดีอัลลอฮ์เลือกท่านเพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำด้วยความมั่นใจทำด้วยพลังศรัทธานะครับพิเศษครับสำหรับพี่น้องที่บริจาคในช่วงเวลาของรายการจงอ่านนะครับก็มอบ ดี วี ดี หนึ่งชุดนะครับสองแผ่นเป็นเรื่องของการฝึกอ่านแล้วก็กฎการอ่านหรือว่าตัจวีดอยู่ในสองแผ่นนี้นะครับพี่น้องที่บริจาคเข้ามา หนึ่งพัน บาทในช่วงเวลาของรายการจงอ่านนะครับคิดว่าคงเหลือไม่กี่ชุดแล้วนะฮะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเช็คให้ว่าเหลือกี่ชุดเมื่อหมดแล้วนะครับก็จบเลยนะครับสำหรับ สำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยนะฮะเมื่อหมดแล้วก็ จบเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าเป็น เป็นที่เหลือจากครั้งก่อนๆนู้นซึ่งผลิตมาพันกว่าแผ่นนะครับแล้วก็เหลืออยู่เพียง สามสิบกว่าชุดเนี่ยนะฮะก็ไปแล้วหลายชุดด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่สนใจจะเก็บไว้ศึกษาหาความรู้นะครับ ไม่ได้เอามาเป็นสื่อล่อในการที่พี่น้องจะบริจาคนะครับผมอยากให้พี่น้องเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับพี่น้องที่ติดตามชมรายการจงอ่านหลายคนเนี่ยอาจจะดูเฉพาะรายการนี้นะฮะหรือว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคจากช่วงเย็นๆหรือวันใดวันหนึ่งที่มีการ รับบริจาคก็ดีเนี่ยนะครับก็เพราะฉะนั้นเมื่อรับชมรายการจงอ่านนะครับก็เชิญชวนนะครับก็รูป ดี วี ดี ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะมีแผ่นหนึ่งกับแผ่นสองมีเรื่องของการอ่านตั้งแต่พื้นฐานเลยนะฮะจะฝึกอ่านยังไงแล้วก็อ่านได้แล้วเนี่ยนะครับจะอ่านให้ถูกตามกฎเกณฑ์การอ่านเนี่ยจะอ่านยังไงอันนี้เราก็ มอบให้เป็นของฮะดียะห์พิเศษนะครับสำหรับการบริจาคในช่วงของรายการจงอ่านนะครับ ยอดบริจาคก็ หนึ่งพัน บาทนะครับคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่า ดี วี ดี เนี่ยแผ่นหนึ่งปกติที่ขายขายกันอยู่เนี่ยสองแผ่นนี้ก็ สองสามร้อยบาทแล้วนะครับแล้วก็ส่วนของฮะดียะห์อื่นเนี่ยก็ได้รับตามตามที่พี่น้องต้องการนะฮะตามที่ทางไว้เนี่ยโฆษณาให้นะครับเอาละครับเข้าสู่ บทเรียนของเรากันเลยนะครับเป็นกุรอานอายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดใน ซูเราะห์แม่วัวนะครับซูเราะห์ที่สองของอัลกุรอานคืออัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิ สิบสามแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ เมื่อวานนี้ บอกพี่น้องไปแล้วถึงวิธีการที่เราจะมองว่าตรงไหนเป็นคำคำหนึ่งนะฮะก็สังเกตอลิฟลามก่อนอลิฟลามเนี่ยนะฮะมี ช่องว่างระหว่างคำสังเกตสระสองนะถ้าเป็นฟัตฮะไตจะมีอลิฟอยู่ด้วยถ้าเป็นกัสรอไตเนี่ยไม่มีอลิฟดอมมาไตก็จะไม่มีอลิฟนะครับ ตรงนั้นเป็นช่องว่างระหว่างคำ นะอันนี้คือ การสังเกตคำนะครับหนึ่งก็คืออลิฟลามสองก็คือสระสองอยู่ท้ายอลิฟลามเนี่ยก่อนอลิฟนะครับอลิฟจะเป็นคำแรกของคำนามนะครับอลิฟลามเนี่ยอันนี้จะเป็นคำนามทั้งสระสองและทั้งอลิฟลามเนี่ยนะครับบ่งบอกให้รู้ว่าคำคำนั้นเนี่ยเป็น คำนามแล้วก็อีกอันหนึ่งต่อมาก็คือเขียนติดกันได้แล้วไม่ติดนะครับถ้าไม่มีอลิฟดันซันรอไซวาวเนี่ยนะฮะ สองอักษรนั้นเนี่ยเขาเขียนติดกันได้อย่างเช่นตรงนี้แต่เขาไม่เขียนติดแสดงว่าตรงนั้นเป็นช่องว่างระหว่างคำนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยมีมกับอลิฟเนี่ยติดได้นะอลิฟดันซันรอไซวาวเนี่ยจะติดห้อยท้ายได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นคำที่มีอลิฟมาติดห้อยท้ายเนี่ยเขาก็จะเขียนติดเลยแต่ในเมื่อเขาเขียนทิ้งหางแบบนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นช่องว่างระหว่างคำแล้วก็พอดีไปเข้าล็อกที่หนึ่งนะครับก็คือมีอลิฟลามเนี่ยก่อนอลิฟก็จะเป็น ช่องว่างระหว่างคำนะครับเมื่อวานที่เราบอกกันไปอย่างเช่นตรงนี้มีมกับกราฟก็เขียนติดกันได้นะครับตามหลักการเขียนแต่มันอยู่คนละคำเขาก็เลยเขียนทิ้งหางนะครับ ตรงนี้ก็ยากับอลิฟก็ติดได้อยู่คนละคำทิ้งหางนูนกับมีมติดได้ทิ้งหางนี่นะครับนูนกับกอฟติดได้ทิ้งหางอ้าวทีนี้มาดูเลยนะฮะ อันนี้สิ่งที่บอกไปกับพี่น้องเมื่อวานแล้วก็เราควรจะจำคำสั้นๆง่ายๆนะครับอย่างเช่นอาลาเนี่ยแปลว่าบนเวลาต่อกับคำเกรีคำสรรพนามนะครับอย่างเช่นตรงนี้คำว่ากุมเนี่ยแปลว่าพวกท่านทั้งหลายอาลามาต่อกับกุมเนี่ยเขาไม่อ่านอาลากุมนะครับก็อ่านอาไลกุม อ่าอย่างเช่นอาลากับฮิมที่เราอ่านอยู่ทุกวันนะครับสุเราะตุลลซีนะอันอัมตาอาไลฮิมเนี่ยอาลาฮิมเนี่ยเขาไม่อ่านอาลาฮิมนะครับเขาอ่านอาไลฮิมเพื่อความสะดวกลิ้นนะฮะนี่คือสไตล์ของภาษาอาหรับเนี่ยนะครับอาลาเนี่ยแปลว่าบนว่าแปลว่าและนะฮะคำสั้นๆพวกนี้เราก็จำบ้างฟ้านี่ก็แปลว่า ดังนั้นหรือบางทีก็แล้วหรือบางทีก็และก็มีเหมือนกันมินเนี่ยนะฮะแปลว่าจากกลุ่มพวกท่านทั้งหลายนะฮะคำสรรพนามเนี่ยเขามักจะเขียนติดกับคำที่อยู่ก่อนหน้า ก่อนหน้านะฮะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยกับคำสรรพนามกลุ่มพวกท่านเนี่ยนะครับติดกับละอันล่านะเขียนติดเลยนี่ก็กลุ่มนะฮะก็ติดเลยนะครับอันนี้เป็นลักษณะเป็นรูปแบบของภาษาอาหรับนะฮะและคำเชื่อมต่างๆก็จะติดด้านหน้าอย่างเช่นก้านะฮะที่เป็นที่แปลว่าเสมือนกับนะเป็นการเปรียบเทียบนะหรือว่าฝ้าเนี่ยก็จะเขียนติดเลยแต่ว่าเนี่ยนะมันต้องเขียนเต็มตัวก็เลยเขียนติดไม่ได้นะครับ แล้วก็คำว่าบี้นะครับเวลาเราอ่านบิสมิลลาห์เนี่ยบี้กับอิสมีเนี่ยนะฮะบี้เขาก็จะเขียนติดเลยหรือคำว่าล่าที่แปลว่าสำหรับลี่แปลว่าเพื่อนะฮะ อันนี้ก็จะเขียนติดเลยคำสั้นๆแบบนี้นะครับเราก็จำนะครับเพราะว่ามันง่ายในการจำนะฮะทีนี้มาดูครับว่าอายะนี้อัลลอฮ์พูดถึงอะไรนะครับ ยาอายุฮาแปลรวมเลยแล้วกันนะครับมันมีคำว่ายาคำว่าอายุแล้วก็คำว่าฮาโอบรรดานะครับอัลลอซีผู้ซึ่งอามานูศรัทธาแล้วนะฮะบรรดาผู้ศรัทธาแล้วกุติบาถูกเขียนนะฮะถูกเขียนหรือว่าถูกบัญญัติอาลาบนกุมพวกท่านอัสซิยามนะครับซิยามการถือศีลอด ได้ถูก บัญญัติบนพวกท่านแล้วก้าเช่นมาที่นะครับกุติบา เคยถูกบัญญัติอาลาบนอัลลอซีผู้ซึ่งมินจากกอบลีนะครับก่อนกุมพวกท่านทั้งหลายนะครับละอัลลาหวังว่ากุมพวกท่านทั้งหลายตัตตะกูลพวกท่านทั้งหลายจะมีความตักวามีความยำเกรงนะครับอันนี้ก็เป็นบัญญัติที่อัลลอฮ์สั่งให้ทำการถือศีลอด อัลลอฮ์บอกว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดเนี่ยได้ถูกบัญญัติบนพวกท่านแล้วเหมือนกับที่เคยถูกบัญญัติบนประชาชาติก่อนพวกท่านเพื่อพวกท่านนั้นจะได้มีความยำเกรงนะครับเพราะฉะนั้นเราถือศีลอดกันมาแล้วเจ็ดวันวันนี้วันที่แปดนะครับก็ลองสำรวจตัวเองว่าอีหม่านของเราพลังศรัทธาของเราความเกรงกลัวต่อความผิดนะครับการพยายามมุมานะในเรื่องของคุณงามความดีเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นไหมมันแตกต่างไปจากเดือนอื่นๆไหมนะครับถ้าอีหม่านเพิ่มขึ้นนะครับความเกรงกลัวต่อบาปเพิ่มขึ้น ความขยันมานะอุตสาหะในการทำความดีเพิ่มขึ้นก็แสดงว่าละอัลละกุมตัตตะกูลนะครับที่อัลลอฮ์ หวังว่าพวกเรานั้นจะมีความยำเกรงเนี่ย มันก็ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาครับอายามันนะครับก็คือบรรดาวันนะฮะมะดูดาที่ถูกกำหนดนะครับที่ถูกนับอย่างชัดเจนก็คือเราเข้ารอมฎอนด้วยการดูดวงจันทร์นะฮะเมื่อครบยี่สิบเก้าก็ดูดูเสี้ยวนะฮะดูจันทร์เสี้ยวนะฮะดูจันทร์เสี้ยว อ พอครบยี่สิบเก้านะฮะก็ดูจันทร์เสี้ยวเห็นก็ออกไม่เห็นก็นับให้ครบสามสิบวันนะครับก็เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ฝ้าดังนั้นมันผู้ใดกาหน้านะครับ ปรากฏมินจากกลุ่มพวกท่านทั้งหลายมารีดอนป่วยนะครับมารีดอนามารีดนะฮะเวลา อาหรับถามไกฟฮาลักสบายดีไหมบอกอนามารีดฉันป่วยนะฮะนี่แหละฮะใช้ได้นะฮะ <coughs> ป่วยเอาหรืออาลาบนซะฟัรนะครับการเดินทางนะฮะ พี่น้องพยายามดูคำนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเออมันมันใกล้เคียงกันนะครับมีคำต่างๆที่มันซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นนะครับใครที่ป่วยหรือว่าเดินทางเนี่ยนะครับ ฝ้าดังนั้นก็อิดดาได้ชดเชยนะครับมินจากอายามินวันอาคอรเออุคอรนะครับ อุคอรออื่นๆนะหรือว่าภายหลังนะครับ ก็สำหรับคนที่ป่วยหรือว่าเดินทางนะครับ ป่วยปกติป่วยธรรมดานะฮะป่วยบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ เป็นหวัดบ้างอะไรบ้าง สองสาม วันอะไรแบบนี้นะครับก็ตอนที่ป่วยก็ไม่ต้องถือแล้วก็ไปชดเชยในภายหลังคนที่เดินเดินทางก็เช่นเดียวกันนะครับต่อมาว่าและอาลาบนอัลลอซีนาผู้ซึ่งอยู่ตีกูหน้าฮูนะครับอยู่ตีกูหน้าลำบากมีความลำบากมีความยุ่งยากฮู บนเขาฟิดยะตุนจ่ายฟิดยะตออามูให้อาหารมิสกีนนะครับตออามแปลว่าอาหารมิสกีนแปลว่าคน ยากจนขัดสนนะครับ คนที่ไม่สามารถจะถือศีลอดได้นะครับก็คือให้ให้อาหารกับคนยากจนขัดสนหนึ่งอิ่มหนึ่งมื้อหนึ่งคนนะครับต่อมาฝ้าดังนั้นมันผู้ใดตะตอว่าอาสาคอยรอนความดีฝ้าดังนั้นฮูว่ามันคอยรุน เป็นการดีล่าฮูสำหรับเขานะครับก็คือใครอยากจะ จ่ายฟิดยะห์ด้วยการให้อาหารคน มากกว่าหนึ่งคนก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับจ่ายให้มากไปกว่าที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้เนี่ยก็สามารถที่จะกระทำได้ต่อมาว่านะครับและอันหากตะสู้มูท่านทั้งหลายถือศีลอดนะครับค่อยรุนดีล่าสำหรับกลุ่มพวกท่านทั้งหลาย ก็คืออัลลอฮ์บอกว่าก็ลองถือดูนะครับถ้ารู้ว่าเราเราจะไหวหรือไม่ไหวเนี่ยเราลองถือดูก่อนนะครับมันเป็นการดีสำหรับพวกท่านทั้งหลายอิน เพราะว่ากุนตุม พวกท่านนั้น หากพวกท่านนะครับอินหากกุนตุมพวกท่านตะละมูลนะครับพวกท่านรู้เนี่ยนะฮะหากพวกท่านรู้ว่าการถือศีลอดเนี่ยมันเป็นการดีนะครับก็จะพยายามถือศีลอดกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอายะที่บอกบ่งบอกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการถือศีลอดนะฮะคำก็จะมีซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยอย่างเช่นนี่นะครับกุติบ้านี่แล้วเจอกุติบ้านี่นะครับเห็นไหมฮะอายามันนี่ครับอายามันอายามินนี่นะฮะเห็นไหมฮะ อ่าก็คำเดียวกันแหละแต่ว่าต่างสระกันนิดหน่อยนะครับ อ่าบางทีถูกบังคับจาก ตัวหน้านะฮะสระมันก็เลยจากที่อยู่ข้างบนกลายมาอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็คำว่ามันเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะอ่ามันมันนี่มันเนี่ยนะฮะอ่าต่อซูมูเนี่ยนะครับซูมูก็สียามนะฮะก็อัสซอมูเนี่ยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคอยรอนเนี่ยนะครับคอยรอนคอยรุน อ่าคอยรุนตรงนี้นะครับคอยรอนเนี่ยเป็นคำเดียวกันถ้าเราพยายามมองให้เป็นคำนะฮะแล้วก็พอจะรู้บ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสระเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การอ่านของเราเนี่ยมันคล่องขึ้นนะครับเอามาดูการอ่านนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เปิดสายเข้ามาในช่วงประมาณสิบนาทีหลังนะครับการอ่านนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมตรงนี้ก็ ห้านะครับหรือสองถึงห้าอนุญาตนะครับตรงนี้เป็นมัดยาอิสอนุญาตให้อ่านได้สองถึงห้า ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามนะถ้ารู้ว่ามองปุ๊บโอ้โหสองบรรทัดไม่ไหวก็หยุดตรงนี้นะครับ อ่า ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามนะครับต่อตรงนี้ก็ได้นะฮะถ้ารู้ว่าถ้าย้อนกลับไปเยอะมันไม่ไหวนะครับก็ตรงนี้กมากุติบาหรือถ้าย้อนได้ก็ตรงนี้เวลาที่ใครไม่ได้ยินตอนแรกพอมาฟังปุ๊บจะได้ความหมายมันครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะ กุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนนี่นะฮะ ตรงนี้ก็ อิกฟานะครับนูนสุกูลพบกอฟมินแล้วก็ลากไปที่กอนะฮะมินพอมินเสร็จก็ลากไปที่กอมิน กอบลิกุมนะมิน ผมจะ slow motion ให้ดูมิน กอบลิกุมเนี่ยเสียงมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าเร็วกว่านี้นะฮะ มินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนต่อมาอายามัมมะนี่นะครับก็สระสองพบมีมอิดกอมอันกุนนะอ่านเข้าพร้อมกับหน่วงเสียงดูดาถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอาริลิสุกูลได้สองถึงหกนะฮะ อายามัมมะดูดาตต่อมาฟะมันกานะตรงนี้ก็สามหน่วงเสียงนะครับอิกฟาแฝงและหน่วงมินกุมนี่นะครับอิกฟาแฝงและหน่วงสามฮารอกะต่อมากุมมามีมสุกุลพบมีมหน่วงเสียงสามฮารอกะนะครับมารีดอนเอาอันนี้อิสฮาดอ่านตามปกติ เอาอาลาซาฟาริมฟานะครับอิกฟาแฝงและหน่วงอิดดาตุมมินตรงนี้อิดกอมอันกุนนะอ่านเข้าพร้อมกับหน่วงเสียงมินอายามินอุคอตตรงนี้ มินก็อิสฮาดอ่านตามปกติมินอุคอตนี่ก็อิสฮาดอ่านตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะอ่านว่า فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر นะครับ فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ต่อมา وعلى الذين يطيقونه فد ก่อนก่อนละนะครับยะตุนต่ออิกฟาแฝงและหน่วงสามฮารอกะนะครับ อ่า ต่ออามูมิสกีนหยุดตรงนี้ได้นะครับอ่าเพราะว่ามันยาวเราไปไม่ไหวนะถึงแม้ว่าจะเป็นต่อดีกว่าแต่มันยาวนะไปไม่ไหวก็หยุดตรงนี้ได้นะครับไม่เป็นไรสองถึงหกครับมัดอาริลิสุกูล وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ตุนต่อนะครับพอตุนเสร็จแล้วก็แฝงไปที่ต่อตุนตออามุมิสกีนต่อมาฟามันตาอิกฟาแฝงและหน่วงนะครับตะตอวะ ตอว่านะฮะตอไม่ใช่เตานะตอว่าตอฟามันตะตอว่าคอยรองฟานะฮะ หลายหลายคนอ่านเตานะครับจะเป็นตัวตาต้องเป็นต่อเตานะฮะ ก็ตรงนี้ อิกฟานะฮะแฝงและหน่วงรองฟะฮุวะคอยรุลละตรงนี้อิดกอมบิลากุนนะอ่านเข้านะครับไม่หน่วงเสียงอ่าหยุดตรงนี้นะครับมีตัวยิมยาอิสอนุญาตให้หยุดได้ ฟะมันตะตอวะคอยรองฟะฮุวะคอยรุลละต่อมาวะอันตาอิกฟาแฝงและหน่วงสามฮารอกะนะครับ ซูมูคอยรุลละกุมอิดกอมบิลากุนนะเข้าไม่หน่วงเสียงนะครับต่อมาอินกุนตรงนี้อิกฟาแฝงและหน่วงสามฮารอกะกุนตุมก็แฝงและหน่วงสามฮารอกะนะครับตะละมูนลงตรงนี้มัดอาริลิสุกูลนะครับ วะอันตะซูมูคอยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนตรงนี้มันสั้นแล้วเราก็ เอาให้จบไปเลยนะครับ อ่าลองดูใหม่นะฮะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม ต่อตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือย้อนกลับไป กุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون โอเคนะฮะ มีพี่น้องท่านใด อยากจะโทรเข้ามาร่วมรายการเชิญได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะฮะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า น่าจะได้สักสายหรือว่าสองสายนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณหกนาทีนะฮะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า กดหนึ่งเลยนะครับพอติดปุ๊บก็กดหนึ่งเลยนะครับอาจจะได้ไม่ต้องรอเสียงคุณคุณอับดุลอาซีมนะครับแจ้งให้รู้ว่าต่ออะไรยังไงนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า แล้วก็กดหนึ่งนะฮะก็ยังอยู่ในอายะที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะ อ่านกุรอานได้ทั้งทั้งเล่มนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยได้จำ อะไรมากเท่าไหร่นักนะครับก็อยากให้พี่น้องได้จำบ้างนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราก็เจอ เจอเรื่องนี้อยู่ทุกๆปีนะครับในช่วงของเดือนรอมฎอนเออเราน่าจะจำไว้ตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็ยังดีนะฮะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จากที่ไหนครับ
จากนราธิวาสค่ะ
นราธิวาสวันนี้อ่าน อายะที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับเรื่องเกี่ยวกับการถือศีลอดนะพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين وعلى الذين يطيقونه فدية فدية طعام طعام مسكين فمن تطوع خيرا فمن تطوع خيرا خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
อัลฮัมดุลิลลาห์บารอกัลลอฮุฟีกีอ่านบ่อยไหมฮะเนี่ยอายะเนี่ยสองอายะเนี่ยเคยเคยอ่านบ่อยๆไหม
เคยอ่านบ่อยๆค่ะ
อ๋ออัลฮัมดุลิลลาห์เป็นเรื่องเกี่ยวกับการถือศีลอดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมก็อัลลอฮ์คุ้มครองนะครับไว้โอกาสหน้าโทรใหม่นะ <laughs> สวัสดีช่วงเช้า
ตื่นเต้นค่ะ
อ๋อครับผม อ่าก็โทรบ่อยๆนะครับอินชาอัลลอฮ์น่าจะดีขึ้นนะครับ ครับยะซากิลละครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็น่าจะได้อีกสักสายหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ เรียนให้น้องเรียนให้พี่น้องทราบมาโดยตลอดนะครับว่า อยากจะให้พี่น้องเนี่ยอ่านกุรอานกันเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงไหนที่พี่น้องสงสัยนะครับพี่น้องสอบถามมาได้นะครับอ่านอ่านไปแล้วเจอเอ๊ะตรงนี้อ่านยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็เก็บคำถามไว้นะฮะในช่วงเวลาของรายการเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรายการมี ทุกเช้านะครับตีห้าครึ่งถึงหกโมง นะฮะ แล้วก็มีวันอังคารเป็นรายการพิเศษบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับ ก็ พี่น้อง อย่างที่เรียนเมื่อกี้นะฮะอย่างอายะที่เกี่ยวกับ การปฏิบัติศาสนกิจของเราเนี่ยตรงไหนที่มันเกี่ยวข้องนะครับเราก็ พยายามอ่านให้ได้นะครับเวลาที่ต่อๆไปเนี่ยเราเวลาเราจะไปบอกใครเนี่ยนะครับเราก็จะได้บอกให้เขารู้ว่าเออเนี่ยเป็น อยู่ในกุรอานนะอัลลอฮ์บอกว่าอย่างนี้นะนะครับอย่างเช่นที่เราอ่านอยู่เนี่ยนะฮะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรญีมจำเลยก็ดีนะฮะท่องจำเลยนะเวลาละหมาดเวลาละหมาดในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยเราก็อ่านนะแล้วก็พยายามศึกษาความหมายแล้วเราจะเกิดความลึกซึ้งนะครับบางทีเนี่ย เวลาเราคิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะมันจะทำให้เกิดความคุชัวนะครับความนอบน้อมแล้วบางทีมันก็จะเรียก เรียกน้ำตาเราได้นะครับน้ำตาของความ จงรักภักดีนะครับของการ รู้สึกผิดนะฮะเพื่อขออภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับก็ผมอ่านให้ฟังอีกเที่ยวหนึ่งแล้วกันเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะขยับไปอายะที่หนึ่งร้อย สี่ หนึ่งร้อย แปดสิบห้า นะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون นะครับพี่น้องก็ลองไป ฝึกอ่านกันดูนะครับบางทีอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถอ่านหรือว่าจำได้ทั้งหมดก็ เลือกจำที่มันมีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะได้มีโอกาสใช้ทุกปีทุกปีเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เกิดความคล่องได้เหมือนกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะนะชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะนะตูบุอิลัยกวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์